สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโปรรันจากสถาบันสอนกอล์ฟ Alpha Golf Academy ครับ
ส่วนผมโปโซนี่นะครับผม
สำหรับในวันนี้นะครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆในการ shallow ไม้มาแนะนำให้ท่านนักกอล์ฟทั้งหลายได้ดูกันนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดแบบนี้เนี่ยก็ใช้แค่เพียงไม้กอล์ฟชิ้นเดียวก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวรบกวนโปรโซนี่หันด้านขวาให้ผมหน่อยครับ
ได้เลยครับผม
โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราจะเริ่มจากการทำการ set up นะครับ รวมไปถึงเดี๋ยวให้โปรโซนี่ทำท่าขึ้น backswing ให้ผมหน่อยครับ หลายๆคนนะครับ เวลาที่ทำการ shallow ไม้หรือ drop ไม้ลงนะครับ มักจะ drop ให้ศอกเนี่ยมันติดลำตัวอย่างนี้ ซึ่งเวลาที่เราทำท่านี้ครับ มันจะเกิดการ stuck ครับ มันจะทำให้หมุนตัวต่อไม่ได้ ซึ่งมันจะเป็นผลทำให้เวลาที่เราลงมาต่อมันจะต้องลงด้วยมือ แล้วเราก็จะต้องแบบ release ก่อนที่จะถึงลูก ซึ่งปัญหานี้นะครับ มันจะทำให้มีความไม่สม่ำเสมอในการเข้าบอล รวมไปถึงหน้าไม้ที่ปิดลูกมีโอกาสออกซ้ายได้สูงมากๆเลยนะครับ ทีนี้แบบฝึกหัดที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ เดี๋ยวโปรโซนี่รบกวนขึ้นไม้ให้ผมอีกรอบหนึ่งครับ ผมอยากจะให้ขึ้นไปถึง top swing ทีนี้เรานำมือขวาของเรานะครับ มาสอดไว้ที่มือซ้ายมาสอดไว้ที่ใต้ศอกขวาแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาที่เราลงนะครับ จุดโฟกัสคือเราอยากจะผลักศอกขวานะครับ ให้ดันมาข้างหน้า แต่ในส่วนของแขนซ้ายเนี่ยครับ เราจะไม่อยากให้มันหลุดออกจากอกนะครับ เนื่องจากว่ามันจะ lose connection ระหว่างมือกับลำตัวนะครับ ถ้ามัน lose connection กัน เปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องใช้มือขึ้นมาชดเชยก็จะมีเยอะเช่นกันนะครับ โอเค หลังจากที่เราผลักศอกขวามาปุ๊บ ทีนี้เราจะเห็นมุมไม้ที่มันป้านลงมากขึ้น เราก็สามารถที่จะหันตัวเข้าปะทะหาลูกได้เลยครับ โดยแบบฝึกหัดนี้เนี่ยจะช่วยให้มีทั้งระยะที่เพิ่มขึ้น และการเข้าปะทะบอลที่สม่ำเสมอมากขึ้นนะครับ เพียงแค่นี้นะครับท่านนักกอล์ฟก็สามารถที่จะ shallow ไม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมโปรอลันและโปรโซนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ